ไหม้แป๊บเดียวเองน่ะ ไหม้แป๊บเดียวเองน่ะ
โอ้ยไม่โอ้ยเชื้อรามันบ่ได้
มันผุบพับผุบพับเนาะ เฮ้ย แต่เห็นนั่นแหละมันผุบพับเฮ้ย ใหม่ดีขนาดเลยมันเป็นน้ำมันเคลือบเออมันมีแต่สีเนาะ
เราบ่ต้องอ่าน
อืม
เราไว้เลย
อ่ะพี่
เดี๋ยวพอเราตั้งสติได้คอยคุยกับผู้ใหญ่ว่าเราจะทำแบบไหนต่อลึกมาก จะรื้อยังไงจะได้พาจิตอาสามา มาช่วยกันระดม เดี๋ยวเราจะปลูกประโยชน์
ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลสังขะค่ะไปเยี่ยมญาติ
อืม
จ้ะ
แล้วทำไงถึงรู้มีคนโทรไปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมาทันเห็นไฟไหม้ไหม
ไม่เห็นค่ะ
แล้วเขาบอกว่าสาเหตุส่วนมากเกิดจากอะไร
ก็เห็นเขาว่ามันช็อตจากตู้เย็นจ้ะ
ตู้เย็นด้านบนด้านล่าง
เออเพราะด้านตู้เย็นมันอยู่ด้านล่างค่ะมันมันอยู่ติดกับ
อ๋อ
ผนังตรงนี้แล้วก็มันก็ลุกโชนขึ้นไปตรงนู้นแล้วก็มันมาอย่างนี้ค่ะ
มีทรัพย์สิน อะไรบ้างอยู่ข้างในบ้าน
มีมีผ้าไหมค่ะสิบผืน
เงินทองมีไหม
มีค่ะ
เงินทองประมาณเท่าไหร่พอบอกได้ไหม
ตะ ได้ค่ะเงินเจ็ดหมื่นแล้วก็ทองสองบาท
ทองสองบาทเงินเจ็ดหมื่น
จ้ะ
แล้วก็ผ้าไหมสิบผืนมูลค่าประมาณเท่าไหร่
จ้ะ ก็ผ้าไหมก็ผืนละประมาณพันแปด
พันแปดสิบสิบผืนก็หมื่นแปด
จ้ะ จ้ะ
เนาะเป็นเสร็จรวมโอเคครับผมขอแสดงความเสียใจด้วย
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ